สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้อยู่กับซูซี่ในช่อง Suzy เอลซิงสล็อตกันนะจ๊ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ซูซี่กันด้วยนะคำเตือนสำหรับเด็กๆอายุต่ำกว่า18ปีและผู้ที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้ทำตามกันนะจ๊ะมาวันนี้มาอยู่กับซูซี่ในเกม Speed Winner นะหรือว่าผู้ชนะแห่งความเร็วมา เรามาในทุน700บาทนะวันนี้นะ มาเกมนี้ bet เริ่มต้นที่1บาทนะ มาขอล้างหน้าเสือก่อนด้วย bet 5บาท10หมุนไปก่อน เกมนี้เป็นเกมใหม่ของค่าย PG นะออกมาไม่นาน โอ้โหมา ตัวคูณดีนะเกมนี้นะ เฮ้ยโอ้โหมา ไขควงนี่ของดี นี่ตัวคูณนะถ้าตัวคูณมาปรากฏตัวอยู่นะได้ตัวคูณเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดว่ามีการแบบแตกนะตัวคูณที่อยู่ในหน้านั้นอะก็คือจะ active ทันที ได้มา116บาทดอกเมื่อกี้ ตัวคูณ3ตัว เจ มา มา เบส10บาทมาขอไป30หมุนก่อน30หมุน10มา1โอ้โห โอ้โหถุงมือ4บาท <laughs> 4บาท มาทำไม โอ้โหนี่ไขควงไม่เข้าดูดิ ใครไม่เข้าใจกติกาของเกมนะไปอ่านที่ขีด3ขีดนะ ตรงข้างปุ่มออโต้ได้เลย จะได้เข้าใจว่าเข้าเหลี่ยมไหนนะเพราะว่าแต่ละเกมกติกาไม่เหมือนกันนะ โอ้โหเกมไม่เข้าวะ เงียบมาก เงียบมาก มา โอ้4บาท เจ คิว ไปอีก คูณ4นี่ มา A มา โอ้โห มา มาเป็น20 บาท ตะแบงขึ้นไปสักหน่อยสิเป็นยังไง คูณ16โอ้โหมา เฮ้ยโอ้โหตัวคูณ โอ้โหมาคูณ10นี่ดอกนี้800 800โอ้โห เงียบอยู่นาน ปรับเบ็ดมา ปรับเบ็ดขึ้นมาเลย ดอกแรก ใครสนใจอยากลองใช้ bonus time ของซูซี่ก็สามารถไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะโอ้โหมานี่ เฮ้ยโอ้โหดอกนี้ได้มา864 บาท ลองเอาไปใช้กันได้นะเผื่อจะปังนะ มา เฮ้ยโอ้โหมาคูณ8เนี่ย มาได้มา520 บาท เฮ้ยเอา free game มาไหม scatter 4ตัวนะเกมนี้ถึงจะได้เข้า free game นะ ฮึบโอ้หยุดเรียบร้อยเรียบร้อย free game มา scatter 4ตัวได้หมุนฟรี8ครั้งนะเกมนี้ มา34คูณ2เนี่ย แต่ตัวคูณของใน free game ก็จะดีกว่าแตกนอกตรงที่ว่าตัวคูณนะถ้าได้มาแล้วก็จะค้างอยู่อย่างนั้นแล้วตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเพิ่มแต่ตัวคูณแล้วไม่แตกก็เท่านั้นเหมือนกัน โอ้โหคูณ14นี่ แบบนี้นี่ แล้วตัวคูณก็จะอยู่อย่างนั้นนะถ้ามีตัวรางวัลมาอีกก็ โอ้คูณ18ถ้ามีตัวรางวัลก็ถึงจะได้นะ แต่ว่าใน free game ก็จะสามารถสะสมตัวคูณได้236 บาทต่อ free game นะ เบาอะ คูณ3นี่ โอ้โหเงียบเลย มา ไขควง โอ้โหไขควงไม่เข้า96เนี่ย คูณ5คูณ5รออยู่ โอ้โหแตกนิดแตกหน่อยสะสมกันไปนะได้มา660 บาท โอ้โหมา ก็บวกอยู่นะโอ้โห มาเรื่อยๆตัวแพงไม่ค่อยได้เข้านะ ถ้าตัวแพงเข้านี่จะดีกว่านี้ โอ้ยคูณ9โอ้โหมา โอ้โห130อุ๊ยโอ้โหตัวคูณ15โอ้โหรางวัล super mega ได้มา 1,950 บาทนี่ ดอกนี้สวยนี่ดอกนี้สวย ตัวคูณมาเริ่มล่ำเลย เอา free game มาไหม free game มานะ โอ้ วายไม่ค่อยมาเลย ไม่ค่อยเห็นวายเลย แตกตัวเบาๆนะแต่ว่ามาเรื่อยๆแต่ถ้าแบบตัวเบานะถ้าไหลยังไงก็เยอะอะ เพราะว่าตัวคูณมัน มีตัวคูณช่วยด้วย นี่ คูณ10แตกด้วยแตกด้วยโอ้โห โอ้โหเบามาก ได้มา164 บาทฟรีเกม เกมโคตรเบา มา ดันเบ็ดเลย มา100ไปก่อนแล้วกัน30หมุนไปเลย มา เฮ้ยโอ้โหคูณ10โอ้โห น่าจะไหลสักหน่อยนะ ไอ้ที่เติมน้ำมันนี่ก็ดีนะที่เติมน้ำมันก็แพงนะ มา585นี่ โอ้โหตัวคูณ เป็นแผงขนาดนี้เข้าเลยเหอะไขควงนี่ คูณ7มา 1,500 1,540 จัดเทอร์โบไปสักหน่อย ช้าเกมนี้หมุนช้า เฮ้ยโอ้โหตัวคูณลืมล่ำโอ้โหรางวัลก้อนโตได้มา 2,080 นี่ โอ้โหตัวคูณ4ตัว5ตัว โอ้โหตัวคูณลืมล่ำเลย มา อุ๊ยเคว่ะ ไปไหล300 รถไม่เข้าอ่ะ200เคนี่เค เอาพี่เกมมาไหม เฮ้ยโอ้โหไม่เอามา ยังได้ลุ้นอยู่ มาเรียบร้อย พี่เกมอย่าเกลือนะขอร้อง โอ้โหอุตส่าห์เข้าแม่งแตก164เข้าทำหาอะไร คูณ9คูณ11มา คูณ19เนี่ย โหดูฟรีเกมเนี่ยง่อยไหม ฟรีเกมโคตรง่อย มา เฮ้ยโอ้โหตัวคูณ นี่คูณ9ได้มา 1,400 120เฮ้ยโอ้โหมา480โอ้โหดอกนี้3,360 บาทนะ มาเว้ย โอ้โห แรงท้ายมาแรงท้าย ขออีกสักหนึ่งดอก มา เบ็ด300ขอ10หมุนสุดท้ายพอละ โอ้โหไหลผ่าน มา510 บาท โอ้โห400มา โอ้โหพอนะ ได้ก็ต้องรู้จักพอเสียก็ต้องรู้จักพักนะจ๊ะ ใครสนใจ bonus time ของซูซี่ก็ไปที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย